สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เกษตรขุนกระบี่กะมาเข้าครัวนะครับผม มื้อนี้นำเสนอเมนูเปาะเปี๊ยะทอดนะครับผม กะเป็นเปาะเปี๊ยะสำเร็จรูปนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาเพียงแค่เอามาทอดอย่างเดียวนะครับผม ซุมื้อกะร้านสะดวกซื้อ เอามาเฮ็ดกินได้เลยนะครับ บ่ต้องยุ่งยากกับการปรุงนะครับ อันนี้สั้นๆ ครับผม มื้อนี้คลิปนี้บ่ยาวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสิทอดเปาะเปี๊ยะ แล้วก็มาเบิ่งตอนแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เอาลงทอดเลยง่ายๆ ครับผม เมนูอาหารที่สำเร็จรูปที่เปาะเปี๊ยะทอดนะครับผม มีแต่ทอดอย่างเดียวครับ วิธีการเฮ็ดส่วนอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะครับ เพราะว่าซื้อมาเป็นสำเร็จรูปครับผม ง่ายๆ ครับ นี่นะครับ กะการทอดกะตั้งไฟไว้ปานกลางนะครับผม ตั้งไฟไว้ปานกลางแล้วก็ทอดให้เป็นสีเหลืองทองนะครับผม ก็สามารถใช้ได้ครับผม เมนูง่ายๆ ครับผม มื้อนี้ครับ ทอดเปาะเปี๊ยะทอดนะครับผม นะเพื่อนๆ นี่แหละครับผม หน้าตาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปาะเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะทอดกรอบครับผม กับน้ำจิ้มรสแซ่บเลยครับ เพื่อนๆ อยากกะร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับผม ซุมื้ออาหารก็ง่ายครับ เข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็มาเอามาทอดมาเฮ็ดคราวเดียวครับผม เปาะเปี๊ยะทอดนี่ก็เช่นกันครับผม ง่ายๆ ครับ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆ ไปครับผม เกษตรขุนกระบี่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ